BUS7 แค่น้องชาย Brother Zone Official MV สะพานเขียวแห่
สะพานซอยสินแห่
สะพานสารสิน
เย่
ลูกใครน้องใครก็กรีดเอานะ ก็ดูเอานะ
เราดูดิ
อ่ะใครแฟนพันธ์แท้
อุ้ย
มี7คนเอง ช้อยน้อยลงมาแล้ว
ฉันว่า
อลัน
ไทย
พีวสุ
อ๋อ
พิมพ์วสุ
ไทย
เอเอ
อลัน
อลัน กูถูกแน่ น่ะลูกเอมกูไม่มีใครน้องเท่านี้แล้ว
ไว้โอ้โห ต้องว้า
ว้าว
ย
น้องเน็กน้องเน็ก
อุ้ยโอ้
เออมันญี่ปุ่นจริงว่ะ
ว้าย
ตอนนี้ไม่ใช่บัตรแล้วนะเป็นไบค์แล้ว
เอ
Let's go
ออุ้ยแล้ว
Hi
character คือแต่ละคนคือชัดนะ
สดใสมาก
โอ้
พี่ขุนหนูโซ
โอ้ สดใสว่ะ
โอ้
วิชุดนี้ดี
โอ้
เป็นจีน
โอ้
อุ้ย
Black and G หรือเปล่า
เออ โอ้โห
ซาเบา
อันนี้คือห้องอะไรก่อน
โอ้ยอุ้
อุ้ย
อุ้ยเอเอโตนะ
ย
เอออร่าแรง
พี่ผู้หญิงเหรอ
พี่ผู้หญิงหล่อบ้าไปแล
ว่าไปแล้ว
้ว
พี่พีกเหรอ
เป็นพี่ไม่ได้หรอ
Converse collab ปะน่ะ
โอ้
อุ้ย
โอเพน
อ๋อเป็นพนักงาน
ที่ร้านแนวเนี้ยอ๋
อ่
โอ้พี่ก้าว
อ
า
สไปซ์
แรงมาก
สไปซ์ของเรา
น้องจะทันไหมอายุฮอร์โมนอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยน่าทึ่ง
เอาเป็นพ่อครัวหัวเห็ด
ว้าว
โอ้ย
อุ้ยเพลงดี
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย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  อุ้ยเคมีอันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อ
รับออเดอร์มาแล้ว
โอ้
โตมากอ่ะ
เยี่ยมตำมือ
โอ้ย
ว้า ยโอ้
เมืองไทยกับเส้นตำมือ
โอ
โอ้
้ สวยมากใส่สวยมาก
หายไปไหนคนนึงอ๋อนี่
ชอบเขาอ่ะ
อุ้ยดีอ่ะ
อลัน
โอ้ยดีอ่ะ โอ้ย
โอ้
โอ้ย เพลงดีมาก รู้สึกสวยอ่ะ
เออ
เราคือก้าวอ่ะ
เอาคุณสลับดอกไม้นะ
เอาคุณสลับดอกไม้นะ
โอ้ เอา
เสียใจ อุ้ยโอ้
อ๋อ
เนี่ยน้ำตาเช็ดหัวเข่าของจริง
โอ้ย
Turn up the beat so we can go high. เธอไม่ต้องรีบ 'cause I can't make it wild.
อ๋อไทยเขาเจ็บ
ทำไมมัน น่ารักจังอ่ะ โอ้ ช็อตเมื่อกี้ตายนะอ้าว
อารมณ์
เอา
อุ๊ยถุงเท้ารถว่ะ
อุ้ยไทย
โอ้โห โอ้ย
feeling รักครั้งแรกหัวใจก็แตกสลาย
มือตลกอ่ะ
ฟองครับหยอดน้ำข้าวต้ม
เออ โอ้
เฮ้ยน่ารัก
มึงคุยเอ็นดูไทยอ่ะ มันดูจ่อยดีอ่ะ อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
อุ้ยมึงเขาถ่ายสวยนะเนี่ยอุ้ย
อ่ะ
พี่เขาเปลี่ยนสีชุดแล้วอ่ะลูก
ที่เขาจะไปแล้วไง
กระโปรงสวยอ่ะ
โอ้
ไว้ มีคนมารับ
ใครวะน่ะ
พี่ยงปะ
ไม่ใช่มึงแต่ว่า พี่ต่อธนภพหรอ
เออพี่ต่อหรือเปล่าอุ้ย
แฟนคนแรกของสไปซ์อ่ะ
ต่อสไปเอ้ย ไม่ใช่ดิไผ่ เอ้ย
จบแล้วเหรอ
เราชอบป้ายชื่อทุกคนตรงนี้จังเลยอ่ะ
จบเร็วจังเลย
เออเนาะ
เออ
อ่ะ
เอา
อุ้ยชอบเพลงมากเลยอ่ะอุ้ย
ลองเก 15 นาทีแล้วก็เฮง
สวยอ่ะ
เหรอ
โอ
เออ
อุ้ยสวยส้วยมากสวยมาก
เออ
อืม
สวย
สวย
อุ้ยสวยมากอ่ะ
เฮ้ยทำไม
อุ้ยเพลงดี
ไม่กลับบ้านกันอ่ะ
แค่น้อง
แค่
ฉันชอบ
ชาย
น้องชาย
เพลง
5 นาท
ฉันชอบเพลงี
ใช่ลองแค่ 15 นาที
จริงๆ10 นาทีได้เลยเนาะ
เนาะ
42แล้ว
เออหรือว่า15 นาทีไปเลยก็ได้จบจบ
5นาที 42 แล้ว
เพลินเนาะ
เออ
ทำ MV ดีทำ MV ดีใครทำ MV อ่ะพี่ยงเหรอ
เออ
พี่ยง
ฉันว่าพี่ยงทำ
ว้าว
ก็เลยมีความเป็นฟิล์มปะ
แค่บอกว่าฉันเป็น
เธอบอกว่าฉันเป็นก็เปิดซับ
เธอ
ฟังอยู่เออฟังไหม
อยู่
บอกเบิร์ดในเนี้ยวันเนี้ยหนูดาวเป็นลูกสาวเรามึงจะรีบไปไหน
ล่ะ
รอหน่อยเธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักแบบน้องชาย น่ารักแบบน้องชายฉันว่าท่อนฮุกอ่ะมันเป็นการประสานเสียงที่แบบมีความแบบ
แบบน้อง
ฮาร์โมน
harmony
อ่
ี
อ่ะ คือร้องกันหลายๆคนแต่รู้สึกว่าแบบมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
า
ก็เกลี่ย airtime ค่อนข้างจะดีนะ
เออ
เนาะ
ดีเออดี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 
เออเออแบบว่า
ทุกคนมีหน้าที่ในนะมีใน
ใช
อื
MV
ทุกคนแบบว่ามีหน้าที่ในครัวไม่พอมีหน้าที่ปลอบใจกันคนละแบบใครถนัดแบบไหนก็ไปปลอบแบบนั้น
่
เปิดมาเป็นวันที่สดใสน้องๆทุกคนขับจักรยาน
ไปทำงาน
มาทำงานร้านเนี่ยน่าจะอยู่แถวไหนอยู่แถวไหนอยู่แถวไหน
ไม่ได้เป็นโล
เออ
เห็นวิ่งบ่อยอะ
ไม่ได้เป็นโล
ก็คง
ถ้าอันเนี้ยสะพานสารสินร้านเนี่ยจะต้องอยู่แถวไหนคิดว่าอยู่แถวไหน
สยาม
โอ้ยไกลไป
แถวเพลินจิตหลังสวนไหมแม่
เอาแถวหลังสวนได้
เออ
แถววันแบ
เออ
แต่
งคอกตรงแถวเนี้ยเป็นย่านนิดๆนะเป็นย่านแบบว่า
อาย ยากอะไร
Japan Embassy ด้วยนะสถานทูตญี่ปุ่นจริงๆก็มีสถานทูตทั้งเส้นนั่นแหละ
อ่า
นี่มาแบบร่าเริงมาแบบร่าเริง
คือเราตรงเนี้ยเขาขายนี่นะน้ำแข็งใสอะไรด้วยนะบ้านเนี่ย
เอาที่แบบว่าห้อยขึ้นดึง
ยื่นออกมา
ใช่หรอ
ใช่มีขายน้ำ
เออ
ว้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงขนพอขุนพลแบบผมกระดกหน่อยๆอ่ะน่ารัก
เออ
ใน 7คนนี้ผู้ใดเด็กสุดต้องก็ต้องกอกลับมาเลยแหละเนี่ย
ว่ะ ใช้ซีนลูกชาย
อุ้ยแล้วผมน้ำมาแบบแตกๆน้ำมาไม่ตั้งใจน้ำมาบาร์โค้ด
ไม่เด็กสุดน่าจะเป็นพีมแม่
เออว่า
เอาพิมพ์วะพิมพ์วะ
ใช่พีมวัสสุ
พิมพ์มาสู้
เอ้
โอ้แต่ว่าต้องเปิด
ย
แต่ว่าเออถ้าเอมันทำเขา
ด้วยเอจริงๆแหละ
น้องชายเนาะ
น้องลุกเขาดู
เออ
เด็ก
เนี่ยโอ้
โอ้ยอัน
ย
แต่เน็กอ
เนี้ย
นิปปอนบอย
แต่นี่
ะ
เวอร์
คือนิปปอนบอยเลย
ญี่ปุ่นสุดแล้วนะฉันว่า
ใช
เออหน้า
่
ถ้าจะเอาธีมอ่ะ
เนอร์
แล้วช่วงนี้เขาก็อินอะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากแม่
มีความโบเนาะ
เออ
โบลักสีขาวตลอดเลยอะ
โอ้น่ารักจัง
อุ้ย
แล้วอยากไปกอดกับใครก็เชิญ
ไปได้ไงอ่ะ
อืม
อ้าว
ว้า
อันนี้ดูโต
เออ
ดูโต
เออ
อารันดูเป็นพี่ของทุกคน
พี่คนโต
เขียนว่าอะไร
บัส
MV BUS 5หรือว่าวัด BUS 7 น่ะจะต้องมีคำว่า
ก็คือ
BUS 12 อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋ออยู่ในคลิป
but is 12อ๋อนี่ไงเขาเน้นสี
ฟ้าฟ้า
ให้ตรงกัน
อ่า
อุ้ยพี่อะไรอ้า
อ้า
ยาโมรัก
ย
โอ
เลยเอ้ยลูกหลาน
้ วิ
สองสองสองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา
กูเกลียดกันเข้าสอง
สอง
นี่
นี่
พระเอกเอ็ม
เออ
อุ้ยใครมันอ้า
วาย
อุ้ยเหมือนแบบ โอเอ๋ว โอ้ยยังไม่ move on อ่ะ
เออ
บาส
กำลังปั่นไปหาโอเอ๋วเหรอลูก
นี
นี่เด็กตัวจ่ริง
นี่ไงก่อนทำงานไงมึง
ตอนแรกกูเห็นครั้งแรกแม่ภาพเมื่อวานกับ teaser นึกว่าเป็นภาพแบบซ่อมเป็นแบบพวกแบบช่างอะไรเงี้ย
ช่าง
ช่างกลเหรอ
แต่จริงๆเออเป็นชุดที่ทำงานเป็นเสิร์ฟอะไร
ช่างรถไงเนาะ
เอ
เงี้ยเออ
อมีคนหนึ่งใส่รองเท้าสีเขียว น่าจะเป็นรองเท้าที่มาจากบ้าน
ไม่รองเท้ามาจากบ้าน
เออก็เปลี่ยนมาใส่ยูนิฟอร์มของที่ทำงานไง
ตอนนี้
วันจันทร์ที่12มกราคม
แต่ก็จะ12อีกแล้วไง12
จันทร์ที่
ก็มก
เออ
12 มกราคมสุด
รา
เฮ้ย เขาเบอร์น่ารักมากเมื่อกี้ กูจะบ้า
สดใสอ่ะ
เอ้
ว้ายเอเอลูก
ย
อุ้ยแต่เอลูกเนี้ยกูให้นะ
ว้า
โตมาก
ว ลูกพญานาคปะถามจริง
เออจริงลูกหาพญานาคปะ
เรื่องพญานาคปะเชื่อมพี่หน่อยสิ
รถเนาะ
เดียว
อืม
เอ้ย
พี่ผู้หญิงเหรอ
น่าจะเป็นแบบพนั้กงาน
ว่าไปแล ว
เออเข้าม
ใหม่
เออ
น่าจะ
า
แล้วแบบว่าพวกเราทำงานกันผู้ชายมาโดยตลอด7
เป็นพนักงานใหม่
คน
เราพนักงานชุดแดงอ่ะพนักงานใหม่อ่ะ
เอ้ยดูพี่ขุนดิ
เป็นวัยกำลังโตวัยกำลังตื่นเต้น
จริงเหรอ
พี่ขุนออกมาได้น่ารักมากเลยอ่ะนี่ทำเป็นไม่สนใจไม่สนใจกับใครเพื่อน
นี่ หล่ออ่ะ
เนาะ
มีความแบบเบลส์เข้ามาทักกันหน่อยสิครับอ่ะไม่ต้องเขินเลยไม่เอานะ
หน่อยสิครับ
เออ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 
เออ
โอ้โหแล้วสวยมากอ่ะ
อ๋อ ชีเป็นแบบว่าเด็กเสิร์ฟหญิง
โอ้โห
Hey
ไฮเซอร์
เฮซิเซอร์แต่พี่เน็กดูได้มากเลยเน็กชอบทำอาหารเหรอ
sister แต่ทรงได้มากเลย ไว้ก็มีคอปเปอร์ด้วย
คอปเปอร์
ขายไหมคะอันเนี้ย
อะไรอ่ะ
เป็นแบบป้ายชื่อทีละคนอ่ะ
ขายไหม
อ๋อเออ
ตัวรีดอ่ะ
อ่า
อาจจะ
ฟอนต์ดูสวย อุ้ย
อุ้ย
Wi-Fi password
Wi-Fi password
666
ของฉันถ้าอยากใช้666คืออะไรอะคะ
ปีเกิดของฉันและเธอรวมกัน
เธอ เพราะว่าคนเป็นแฟนกันจะชอบแบบว่ารหัสเข้าบ้านจะเป็น
โอ้
เออ
วันเกิดใครวันเกิดผสมกันอะไรอย่างเงี้
เออ
จะ
ยหรือรหัสโทรศัพท์ ไม่มีอะไรโอ้ยเพลงน่ารักมากเลย
แต่ความเนื้อเพลงความเล่าเรื่องคล้ายๆเพลง Polycat เลย
เธอรู้ไหม
แบบคล้ายๆแบบพ็อกซี่อะไรเงี้ย
ความสดใสของเธอมันทำให้ฉันเกือบตายเข้ามาตามอะไรในครัวลูก
อืม ฉันต้องกับตา
เอาส่ง
ออเดอร์
ส่งบิลอาหารส่งออเดอร์
ออเดอร์
เออ
นี่กุ้งเกมกุ้งเกม
ก็
เออ
เอ้ยน้องเอ๋อ่ะ
นี่
เป็นน้องชาย
แบบน้องชาย
อ๋อ เจ้าเนี่ยเจ้าไทยเนี่ยอยู่ข้างนอกสุดก็เลยมีโอกาสได้ใกล้ชิดเยอะสุด
อ่า
เออเจอเขาบ่อยสุด
ใช่ทำงานอยู่โซนนอกสุด
แต่อันนี้ดีนะ
เออถือแหนบมาเนี่ย
แล้วแบบว่าส่วนสูงแม่งแบบว่า
เออ
คนส่วนสูง้อ่ะเออ
กำลังได อืม
เราเพิ่งโตอ่ะมึง
อืมแล้วคือจะเห็นว่าทำกลับเนาะก็คือตอนอีกตอนหนึ่งเขาขาแพงอ่ะ
อืม
อืม
ก็ไปช่วยเขา
ใช
เออ
แล้วพี่สาวรวมสถาบันอ่ะ
่
ใช่พี่น้องเคยู
เอ
อ๋
อ่
อ
อ
า
ว่าฉันเป็นน้องชาย กว่าแล้วไง เออนี่เริ่มมีความรัก
โหเนี่ย ช็อตเนี้ย
โอ้โหหล่อมากจริง
เด็กนักเรียนญี่ปุ่น
อืม
โอ
เออ้
ไทยสวยด้วย
อันนี้คือฉันไม่รู้ว่ารัก
อันนี้เขาจะบอกเพื่อนเพื่อนไง
เริ่มมีความรักไงมันก็จะช้าลงไงโลกเนี้ย
เออ เนี่ย
เฮ้ยไทยเป็นยังวะไทยเฮ้ยไทยเป็นยังวะเฮ้ย
เปลี่ยนหมูเลยอ่ะ
มึง มึงจากสะพานญี่ปุ่นอ่ะกลายเป็นสะพานแบบ
เออ
กาฬสินธุ์
ไม้สะพาน
จากสารสินเป็น
ข้ามแม่น้ำโขงเลยอ่ะ
เออเออไทยไทยเป็นยังไทยไทยเป็นไดไทย
เอ้ยเป็น
เออ
ไทยไทยเออไทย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 ใส่ไทยไทยใส่ไทย
ยางเป็นยาง
เป็นสะพานเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวเลย
หลายหลายคน
โอ้เลย
เรา
ชอบ
เออ
พูดว่าอะไรนะชอบเออชอบพี่เขาอ่ะ
พี่เขาอ่ะ
อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสหน่อย เออนี่บนแล้วบนแล้ว
แต่จะมีคนอกหัก
เออ
next
หรือเปล่าพี่
อุ้ย
สาววาย
ก็บ่นคนแรกเลยอ่ะ
อืม
ร้อนตัวปะเนี่ย
เออก็จริง
เอโยชอตี้เธอทำอะไรอยู่ช่วงนี้
เนี่ย
ครับ
ฐานะ
อ้า
อันเนี้ย
น่ารักเนาะ
อันเนี้ยมึงอันนี้คือจีบ
เออ
ใช
เลยอ่ะ
่
คือเพื่อนก็บอกว่าจีบไปจีบเลยไทยไทยไปจีบอะไรเงี้ย ไทยก็มาจีบ
เออ โอ
โอ้้เจ็บทั้งที่ ดีมาก
เฮ้ยแต่เขาก็ดูไม่ได้คิดอะไรตั้งแต่แรกนะ
อืมเขามีแฟนแล้วไง แต่ผู้หญิงบางคนเขาก็ไม่ชอบเด็กจริงๆนะหมายถึงว่าชอบคนที่เดียวเด็กกว่า
อืม
แบบสเปกอะ
ชอบการที่ป้ายชื่อพี่ก้าวเป็น สุภัสรา
สุพัชรา
สุ
เลย
เหรอ
ภัสรา
สุพัชราใส
ฮะ
นี่ไง
เออ
ขอบคุณสำหรับดอกไม้นะไอ้น้อง
เขาก็บอกตรง
เหมือน
ชาย
เหมือนเวลาแบบฉันจำไม่ได้ว่าฉันเคยดูที่ไหนที่แบบว่าเหมือนแบบว่าเราคิดกับเพื่อนมากกว่านั้นอะ
เออ
แล้วเพื่อนรู้อะแล้วเพื่อนไม่อยากให้เราคิดมากกว่านั้นก็จะขอบคุณมากนะเพื่อน
คือ เพื่อน
เพื่อนเออ
ๆย้ำ โอ้ย
ห้องไห้น่าเป็นคนที่ห้องไห้ง่ายด้วย
ห้องให้ ห้องให้
เป็นคนห้องไห้ง่ายนี่
นี่
มาแล้ว
นี่นี่นี่เออมึง
เออเรียว
เออแต่พอมันเป็นอย่างนี้แล้วมัน comedy มากกว่า
เออ
เออ
น้ำตา
น้ำตา
แล้ว
เช็ดหัว
เช็ดหัวเข่า
น้ำตาเช็ดหัวเข่า
เข่า
เออ
เออเจ็บจริง
กลัว
โอ้
เอ
พี่เขาเห
ย็
น
อ
เออ
อันนี้น่าจะเป็นหลังจากร้านปิดปะหรือว่าก่อนร้านเปิด
ก่อนปะ
ก่อนร้านเปิดก่อนที่จะไปเปลี่ยนชุดเปล่า
อุ๊ยชอบการถอดเสื้อแล้วปิดหน้า
เออฉันจะปลอบเธอเองนะ อืม โอ้ยเป็นห่วงแหละ
เออเนี่ย
เนี่ ย
น่ารัก
แล้ว ดนตรีน่ารักมากตอนเนี้ย
อืม
ไม่ได้คิดว่ารักไม่เป็นแต่ไม่ได้รัก
มึ
เออ
ง
อืม Hey
พี่ขุนคือพี่มากเลย อ่ะ
turn up the beat so we can go higher
High เธอไม่ต้องรีบ 'cause I can't make it wild.
โอ้ยตอนนี้ดีเนาะ
อุ้ยท่อนนี้ดี
มึงเอาจริงมันดูเป็นเพลงแบบหลายๆอันรวมกันนะเพลงก๊อปไหมเพลงชาก็มานะเข้าใจปะ
เออ เออเออ บี้อะไรเงี้ย
เออ I'm gonna be alright อุ๊ยเสียงคอปเปอร์
วู้
โอ้ yeah you
อุ้ยเสียงคอปเปอร์
it you
ฉันเป็นน้องชาย
น่ารักแบบน้องชายเธอบอกเราไปกันไม่ได้ เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย
อุ้ย
โอ
อุ้ย้ เชี่ยขนลุกหล่อแบบขนลุกเลยโอ๊ยเอา
อุ้ยเขาก้าวเขาถอยหลัง ชัดเลยอ่ะ อ๋อ เออสาหัวไห้อืมมึงเราคอปเปอร์ซื้อตัวนี้คือใช่เลย
เออ
เนาะ
อ่ะ คือเป็นเด็กบ้านๆเลยอ่ะ
ไม่
เออ
เง่
ตื่นเสียใจ
ลาก
ลาก
เออ leader
เออ leader ลอง leader
สู้สิวะ
ไม่มีแรงนะอ้าย
โอ้
อันนี้เอดูโตกว่าไทยไปเลยเนาะ
ย
เออน้องเอป้อนข้า
อ้า
อ่าพี่ไทยอา
ว เออ
ไม่กิน
ม
feeling หยอดน้ำข้าวต้ม
กินเองนะ
เออ
ไม่กินกินเองนะ
เออ
อ่านี่ต้องเป็นคน มาแบบ
มาเต้นฮิปฮอป
มาหยอกเล่น
entertain
มาเต้นให้ดู
เออ
อุ้ย
เออ
อันนี้น่ารักอ่ะ
มึงไทยก็ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้สึก
ถ้ามันไม่ใช่ไทยอ่ะจะเล่นไม่น่ารักขนาดนี้หรือเปล่า
อืม เออมันเหี่ยวเดียวกูชอบ
เออมันดูแบบหง่อมอ่ะ
อืม
มันยมอ่ะ
เออเออ อ่ะ move on แล้วอันนี้น่าจะเป็นความหมายของความ move on
เออแบบ เออ
move on ได้แล้ว เออ
โอ้โหหล่อมาก
อุ้ยหล่อมากเลยอ่ะ
ไทยไทยนี่ยังครับ
<laughs>
เหี้ย
ไงครับเอื้อย
เฮียงครับ เออว่าจากไหนครับ
นี่ยัง
ว่า
นี่ยังครับ
คือ
อ๋อชีไอ้นี่เลยชีต้องลางานเลย
ลาออกฉันว่าลาออก
อืม
ลาออกเหรอเออชีไม่ไหวชีขาเจ็บ
อืม bye bye นะเนี่ยเห็นไหม bye bye แล้ว
ไม่ก็แบบว่าคนเราถ้ามันมีอะไรกันในที่ทำงานหมายถึงว่าแบบว่ามีความสัมพันธ์อะไรที่มันแตกหักในที่
อืม อืม
ลอง
เขา
ทำงาน
ทายดูดิ
ไม่เอาเห็นเหรอ
มันต้องมีคนลาออกมึง
ตัวสูงสูงอะ
พี่ต่อวะ
ผมสั้นนะ
คิวละเท่าไหร่อ่ะ
ต้องดูว่าเขาจะให้เราแบบคิดว่าเป็นใคร
เห็นไหม
เพราะว่าไม่น่าจะ welcome นี่ไงต้อนรับสิ่งใหม่ๆนะ
เออ welcome
ต้อนรับเพลงใหม่ๆคนใหม่ๆนะลูกนะ หน้าเน็กเหมือนโมโหเหมือนกันนะ
<laughs> แบบว่า
แบบว่ามึงจะได้ยัง
ไม่ ในคอมแบบก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วไง
เออ
จะไปหาใครอีกวะ
โอ้ย
กูพยายามบิวพี่แบงค์อยู่
ใหญ่เกิน
กูพยายามบิวพี่แบงค์ไม่เห็นฟินเลยอ่ะ
ก็ฟินอยู่
เห็นไหมล่ะ
เออคือชอบกัน
อุ้ยแต่เบอร์7เยอะอยู่นะเบอร์7เบอร์8เบอร์9
อยู่กันนอน
เออ
เออ
อุ๊ยอ๋อเดอะทอยทำให
อ่าใช่เดอะทอยโปลีเดอะทอย
้ พี่เดอะทอย
อื
โอ๊ตพี่มาร์คเป็นในนี้ให้ด้วย vocal เลย
ม อ๋อแต่ก็ว่าทำไมท่อนแรปมันมีความแบบ
เดี๋ยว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 
นั่นไง Producer and Directed by ทรงยศสุมาอนันต์ไง
ทรงยศ สุภัสรา
พอใจปะ
พอใจ
อืมพอใจปะ
พอชอบ
พอใจปะ
ก็มีความสนิทสนม
คือถึงจะไม่มี sync line อะไรแต่ว่า
อืม
ทุกคนก็ยังมีแบบว่า part ของตัวเองอย่างที่บอกว่ามันมีหน้าที่อ่ะ
เออ ฉันมีความรู้สึกว่าสักวันหนึ่งอ่ะพี่ยงจะเอาเด็กกลุ่มเนี้ยมาทำเป็นซีรีส์อีกครั้งหนึ่ง
ก็ใช่ถ่ายอยู่
เพราะมันเพราะมันมีกลิ่นแล้วอ่ะให้เด็กได้
เราเล่น
เออ
ทำการแสดงอ่ะเข้าใจ
อ่า
feel ปะเออฉันว่าคนมันทำหนังทำซีรีส์อ่ะมันก็ต้อง
เออ
มัน
คิดถึงอยู่แล้วปะ เออดีไม่ดีเนี่ย มีซีรีส์ของ12คนเนี้ยน่ารักเนาะ
เอ
เออ
12ตอนอย่างเงี้ย
อ
อารมณ์คล้ายๆเหมือนแบบ Treasure อะ
เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชายแต่มันนุขัดเขินปากอยู่
แต่ฉันเป็นน้องสาว
อย่านะ
ไม่แต่ฉันเป็นกระเทย
ก็เป็นตั้งแต่เกิด
มึงไง
เอา
บัตอิชเวล
เอ
เ
เออบัสอิ
อ
ออ
ชเวล
อืม
เออเขามีแฟนชายไงแม่แต่
แฟนชานอีสัตว์
เออนั่นแหละ
แฟนชายนะสาขา
เอาสิ
ชอบอ่ะ
หาเรื่องตลกแล้ว
เป็นบุ๊กเหรอ
ชอบเปิด48เหรอเป็นบุ๊ก
แต่ว่ามันมีความร้องยากนิดนึงอะแบบว่าช่วงแบบว่า
เธอบอกว่า
ได้มาทอนบ่อยหรือก็ช่วง verse แรกๆอะไรเงี้ยท่อนแรกๆอะไรรู้สึกว่ามันงับคำแบบว่าหรือเมโลดี้อะไรเงี้ยมันดูแบบว่า
เออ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  อืม เพลงมันสวยแหละ
งงที่จะไหลอะ
ใช่เพราะว่ามันมีอะไรมันมีแฟนชาย
มันมีแฟนชายแล้วก็เปิดมา
เฮ้ยเขาจะท่องเขาจะร้อนตัวเขาจะพูดตอนไหนอ่ะแม่เพลงเนี่ยแฟนชาย
เรียกชื่อนะ
เพลงช้าไม่มีส่วนใหญ่อ่ะ
เออ ส่วนใหญ่แล้วเรามีเป็นที่แรกที่เดียวในโลกไม่ได้หรอ
หรอ
เออ มีไปเถอะอีสัตว์ อ่ะ นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมก็ฝากติดตามน้อง BUS7 BUS 5 ไดส์ BUS ปกติ แล้วก็ฝากติดตามหนังหน้าโรงด้วยนะคะ
เออ
BUS อิสราเอลนะคะ ถ้าชอบคลิปเหมือนเดิมค่ะอย่าลืมกด
ไลค์แชร์ Subscribe
กด กด และสำคัญที่สุดอย่าลืมกด
กระดิ่ง
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บอกว่า